เปิดตัว Motorola G100 มาพร้อมชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ หน้าจอแบบเจาะรูและแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สเปคจะเป็นยังไง มีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โยสวัสดีครับ ผมแม็กเองนะฮะ ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเปิดตัวเรียบร้อยครับสำหรับมือถือระดับกลางจาก Motorola กับในชื่อ Moto G หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เป็นมือถือระดับกลางจากค่าย หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า Motorola Edge S ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะครับเป็นการกลับมาอีกครั้ง โดยมีการมาทำตลาดแบบ global นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนชื่อเป็น Motorola G100 นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เป็นมือถือระดับกลางที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก ๆ ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รองรับการใช้งาน ห้าจี มาพร้อมหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ นอกจากนั้นครับ เรื่องการถ่ายภาพครับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์ประกอบไปด้วยกล้องหลัก หกจุดสี่ ล้าน เลนส์มุมกว้าง สิบหก ล้าน มาโคร สอง ล้าน depth สอง ล้าน และเซนเซอร์ ที โอ เอฟ นะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับจะมาพร้อมกับกล้องหน้าทั้งหมด สอง ตัว และก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบเจาะรูอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอนะฮะโดยในรุ่นนี้ครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับจะมีแบตเตอรี่มาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย My UX นะครับที่มีความสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างหน้าจอหรือว่าทีวีได้นะครับ โดยในรุ่นนี้นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับหน้า interface จะคล้ายๆกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเดสก์ท็อปที่เราใช้งานกันนั่นเองครับสำหรับเจ้า Moto G หนึ่งร้อย หรือว่า Motorola G หนึ่งร้อย นะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สี เปิดเปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับโดยจะถูกวางขายในโซนยุโรปลาตินอเมริกันเร็วๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Motorola G หนึ่งร้อย รุ่นนี้ เป็น smartphone ที่มาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อหน้าจอได้ มันสามารถใช้งานคล้ายๆกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าเดสก์ท็อปเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้นะครับยังไงในไทยก็ไม่ต้องไปรอนะครับ ไม่เข้าไทยแน่นอนนะฮะ ยังไงใครอยากเล่นก็คงจะต้องไปหิ้วในประเทศจีนมาใช้งาน หรือว่าไปหิ้วจากโซนยุโรปมาใช้กันนะครับ ยังไงในคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ไปด้วยกันครับสำหรับ Motorola G หนึ่งร้อย นะครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ